Deutschland ist
เยอรมนีเป็น เป็นรัฐรูปแบบใด
ein sozialistischer Staat, ein Bundesstaat, eine Diktatur, eine Monarchie.
เรามาดูตัวเลือกแรก ein sozialistischer Staat รัฐสังคมนิยม หมายถึงรัฐบาลควบคุมเศรษฐกิจเกือบทั้งหมดของประเทศ ซึ่งเยอรมนีเนี่ยใช้ระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีนะคะ ที่มีการสนับสนุนทางสังคมบางส่วนจากรัฐบาลที่เรียกว่า Soziale Marktwirtschaft ดังนั้นเยอรมนีไม่ได้ปกครองด้วยระบบสังคมนิยมค่ะ มาดูตัวเลือกข้อที่สอง ein Bundesstaat ก็หมายถึงประเทศที่ประกอบด้วยหน่วยการปกครอง ย่อยที่มีอำนาจปกครองตัวเองในระดับหนึ่ง ซึ่งในเยอรมนีเรียกว่า Bundesländer ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งหมด สิบหก Bundesländer นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Bayern Berlin Bremen Hamburg เป็นต้น และแต่ละรัฐก็จะมีรัฐบาลและรัฐสภาเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐธรรมนูญของสหพันธรัฐที่ควบคุมทั้งประเทศในระดับชาติค่ะ ตัวเลือกข้อที่สาม eine Diktatur เผด็จการ หมายถึงการปกครองที่มีผู้นำคนเดียว ควบคุมทุกอย่าง เยอรมนีเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะคะ ปกครองด้วยการเลือกตั้งเสรี ไม่ใช่เผด็จการ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่แน่นอนตัดออก ตัวเลือกข้อที่สี่ eine Monarchie ระบอบกษัตริย์ เยอรมนีไม่มีกษัตริย์เป็นประมุขนะคะ ประมุขของเยอรมนีคือใคร ก็คือประธานาธิบดี ที่เรียกว่า Bundespräsident ซึ่งได้รับเลือกจากสภา เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดออกไม่ใช่
Deutschland ist
และข้อที่ถูกต้องก็คือ
Ein Bundesstaat.